ในตำนานหรือเปล่า
นานๆมีทีก็จัดเต็มหน่อย
ตำนาน
นานๆมีที
2025 ส่งท้ายปี ครับผม
เป็นการกลับมารวมตัวที่แฟนๆเองก็รอคอย
ครับ
เป็นไงบ้างคะความรู้สึกวันนี้เลย
ดีใจมาก ๆ เพราะว่ายังพูดกับเป็นต่อเมื่อเช้าเดินมาว่าแบบมันเร็วเหมือนกันเนาะเราเคยมาไอคอนสยามเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ตอนนั้นคือเราจัดอยู่ตรงนี้บรรยากาศทางขึ้นก็ทางเดิม แต่ว่าบรรยากาศคือใหญ่ยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิม แล้วปี 2025 มารอบนี้รู้สึกว่าดีใจมาก ๆ เพราะว่าเราไม่ได้มาแค่แบบ 2-3 เพลง แต่เรามากันแบบ 8 เพลงจัดเต็ม
ยิ่งใหญ่เลย
ยิ่งใหญ่เลย
จัดเต็มให้เลย
แล้ววันนี้ได้มาเขาดาว
ครับ
ด้วยเป็นไงคะพี่อู๋แน่นอนว่าเรามั่นใจการโชว์วันนี้อย่างเต็มที่เนาะ
พวกเรามั่นใจว่าเราเป็นการ perform ที่ทุกคนคิดถึงแล้วกัน แล้วค่อนข้างจะเป็น LAZ1 มากๆ
ใช่อ่ะอันนี้
ว่า
พูดถูก
มันเป็นอะไรที่น่าคิดถึงเนาะการ perform แบบนี้ ถ้าไม่ใช่ LAZ1 คงเขาคงไม่ทำกัน
เออ
ไม่อยากทำหรอก
เพราะว่าไม่อยากทำ
เฮ้ย
LAZ1
แต่บอกเลยว่ามารอบนี้พิเศษแน่นอน
พิเศษแน่นอนครับผม
เล่าถึงบรรยากาศการซ้อมที่กลับมาซ้อมร่วมกันหน่อย
คือความวุ่นวายเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับผม
ตั้งแต่วันแรก
ตั้งแต่วันแรกนะครับ
จนถึงตอนนี้เลย
จนถึงตอนนี้เลยด้วยซ้ำคือต้องบอกแต่ละคนก็มีงานแต่ส่วนตัวอยู่กันอยู่แล้วใช่เพราะฉะนั้นความยากของเราคือการรวมตัวกันให้ซ้อมแต่ละครั้งให้มันครบให้ได้เนี่ยมันยากมากใช่ครับผมแล้วก็รวมถึงแบบว่าด้วยจำนวนเพลงโชว์ที่เราต้องเยอะเราต้องใช้ความจำ
โอ้โห
แบบค่อนข้างเยอะมากๆเพราะว่าแต่ละคนก็ต้องมีงานมีนู่นมีนี่มีนั่นอีกจำเพลงอีกอะไรอีก
ใช่
เชื่อมั่นว่าทุกคนทำได้แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะทำเต็มที่เพื่อให้แฟนๆทุกคนได้สัมผัสบรรยากาศถึงแบบสมกับการรอคอยที่พวกเรากลับมา
เดี๋ยววันนี้สนุกแน่นอน
สนุกแน่นอน
คิดถึงไหมคะไดมอนด์
คิดถึงมากๆครับ
โอ้ ก็คิดถึงจะต้องถอดเสื้อถ่ายรูปอ่ะ เออ
ไม่ใช่
เออ
คือผมอะเคยบอกว่าผมไป stage ต่างๆ ใช่ไหม
เออ
เอาเพลง LAZ1 ไปร้องผมคิดถึงพวกพี่มาก
เออ
มีอยู่เพลงหนึ่งก็คือ Last Kiss
เออ
ผมบอกว่าผมจะไม่ร้องยกเว้นแบบพวกพี่จะร้องกับผมเท่านั้น
เอ้ย
ซึ่งวัน
ซึ่งวันนี้ได้ร้องแล้วนะครับ
เออ นี่ต้องตอบว่าถ้าวันนี้ไม่มีเพลงนี้
ก็จะได้อีกหนึ่ง
ก็จะได้อีกหนึ่งตับ
ได้อีกหนึ่งตับ
ใช่
spoil แล้วเพลงหนึ่งมี Last Kiss
มีแน่นอนมีแน่นอนมีแน่นอน
ใช่เดาไม่ยากครับ LAZ1 มีไม่กี่เพลง
เพลงมันมีอยู่แค่นี้ครับผม
ใช่ครับเดาไม่ยาก
แต่อย่างวันที่เขาประกาศมาว่าแบบเอ้ยเราจะได้กลับมาอะไรเงี้ยได้เช็ค feedback แฟนๆนะคะ
ดีใจครับ ก็จริงๆแบบแฟนๆ ก็ตั้งแต่fan con พวกเราเนาะเขาก็คงอยากเจอพวกเรามากๆ พวกเรา 5 คนเองก็คิดถึงกันด้วยแบบบรรยากาศการทำงานมันไม่เหงาอ่ะ มันมีแบบคนอยู่ด้วยกัน มันมีแบบคนคอยคุยเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือตอนซ้อมอ่ะเต้นไม่เหนื่อยเลยหัวเราะเหนื่อย
ใช่
เน้นคุยเน้นคุย
ทำอย่างอื่นที่มันไม่ใช่ซ้อม
โอเคซ้อม3 ชั่วโมง
หัวเราะ8
หัวเราะเอาอีกเกินไปหรือเปล่า
ซ้อม 3 ชั่วโมงเดี๋ยวมาสายชั่วโมงนึงละ
แต่ละคนคือเม็ดเยอะมาก
เม็ด
เม็ดอันนี้
ซ้อม3 ชั่วโมงก็สองเจอกัน2
ได้
ชั่วโมงสุดท้าย
นัดบ่าย 2โทรไปหาอีกคนนึงตอนบ่าย 3เพิ่งตื่น
หลับ หลับอยู่เออ
อะไรอย่างนี้ อะไรอย่างนี้แต่ไม่บอกว่าใครไม่บอกว่าใคร
หลับอยู่ อะไรอย่างนี้
เตรียมตัวดูใน vlog
ใช่ นอกจากจะได้ท่าแล้วได้ยังได้แผลที่หลังด้วย
ได้ไปได้
หยิกกันตลอดเวลา
ใช่
โดยเฉพาะเป็นต่อ
ไม่จริงหรอกเรียบร้อย
อ๋อ
จริงอะไรเพื่อนคะเป็นต่อค่ะ
ไม่จริงเลยนี่เรียบร้อย ไม่เคยแบบว่าทำพูดจาอะไรแบบทำลายน้ำใจ
รอดูใน vlog
เราดูใน vlog
รอดูใน vlog
เราดูใน vlog
อย่าพูดเยอะ
แต่สนุกนะทุกคนแบบมาเป็น LAZ1 ในมุมที่โตขึ้น
ครับ
แบบเราเห็นทุกคนแบบว่าเติบโตขึ้นแล้วก็มันเหมือนแบบทุกคนอ่ะหลาย ๆ คนทุกคนเลยแบบต่างคนต่างแยกไปเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ยพอกลับมารวมกันมันมีอะไรที่มันมีวายที่แบบมันมีความชิลมากขึ้นมันไม่ได้แบบว่า
ใช่
แต่ก่อนเราก็มีความชิลแล้วในการเต้นของพวกเราที่ต่างคนต่างเต้น แต่เรารู้สึกว่าการต่างเต้นต่างคนต่างเต้นทุกคนไปผ่านประสบการณ์มาแล้วมันกลายเป็นอะไรที่กลมกล่อม
อ่า
อันนี้แบบเรื่องที่แบบไม่ได้พูดเก็บเอาไว้จดในบันทึกการแก้แค้นของคิรุมิอยู่
อืม <laughs>
ซึ่งเมื่อก่อนน่ะ เวลาLAZ1โชว์ 45 นาทีคือพูดไปแล้ว
ใช
30 นาที
่
30นาที
วันนี้จะพูดน้อย
วันนี้จะพูดน้อยใช่
เราเห็น ATLAS แบบว่าเราเห็น
เตรียมมา
ATLAS อีมีตีลังกาด้วยแต่เราไม่ตีเราปีนลง
อ่า <laughs>
แต่เราเห็นเวลาเขาโชว์เขาจะไม่ค่อยพูดเพราะ performance เขาดีวันนี้เราลองทำดู
อ่า
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำได้หรือเปล่า
<laughs>
บอกแฟนๆเลยว่าวันนี้ไม่มีทอล์กโชว์
ทำได้
มี
มีนิดนึงพี่
มีอยู่ดี
มีหน่อยเหนื่อย
เราต้องหายใจเราต้องคุยกับแฟนคลับบ้าง
อ่าใช่ถูกต้อง
เพราะว่านานๆนานๆที LAZ1 เราจะกลับมารวมตัวกัน
ใช่
แฟนๆก็คงคิดถึง
ใช่คงอยากเห็นพวกเราคุยกันเนาะ
มี
ใช่เราคง
มีใครพร้อมที่จะรับฝีปากกับใครไหม
อะไรนะครับ
ใครพร้อมจะรับฝีปากกับใครไว้ไหม
ไม่ค่อยได้เตรียมตัวกันในเรื่องนี้ฮะ
อ่ะพี่อู๋จะถอยไปแบบนั้นสิเดี๋ยวมวยมันจะต่อยกันอะไรกัน
ไม่พี่อู๋มาในมุมที่โตขึ้นเราไม่สู้กับเขา
<laughs>
ใช่แบบว่าอยู่กับแบบเติบโตใจกว้าง
อ่า
แต่ต้อง
ไม่มีใครตีกันแล้ว
ไม่มี
เอาไปตัด3 รอบอันนี้
เออ
ไม่มีใครตีกันแล้ว เดี๋ยวให้ไปดูบนเวทีว่าตีหรือเปล่า
ได้
ซึ่งพอประกาศไปสิ่งหนึ่งที่แฟนๆถามกลับมาก็คือเมื่อไหร่จะได้เห็นการกลับมาไหมหรือยังไงมีโอกาสพิเศษอะไรอีกไหมคะ
แต่อยาก
โอ้น่าจะยากเพราะว่าจริงๆมันเป็นเรื่อง <laughs> พูดตรง
พูด
ตัดดับฟันเลยปะ
ตัดเลย
ดับฟันเลยปะ
ตัดเลย
ขอโทษนะ
โอ้เดาฝันมากเลย
ตอนแรกอะแบบว่าเขายิ้มเลยนะยิ้มเลยนะ
ใน
ให้โค้ดอัพหน้าไดมอนด์เมื่อกี้
คือด้วยในมุมของสัญญาด้วยอะไรด้วยแบบต่างคนต่างอยู่ต่างบริษัทด้วยอะไรอย่างเงี้ยนอกจากว่าทุกคนจะเซ็นเข้ามาอยู่ช่องวันจังทุกอย่างจะง่ายเลย
ใช่ครับ อืม
เราบอกสามคนที่
ที่ไม่ได้อยู่
บอกสองคนข้างๆสิ
ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ถ้าทุกคนเซ็นเข้ามาอยู่ช่องวันทุกอย่างจะง่ายขึ้นกว่านี้เยอะเลยทั้งงานละครงานอะไรก็เซ็นเข้ามาอยู่ได้
เออ
แต่ว่า
แล้วคือดูแย่ในสายตาบริษัทสองคนนี้เลยนะไอ้ต้าอู่ไอ้เวนอะไรอย่างเงี้ยขอโทษพูดเล่น
เออ
แต่ไม่ใช่แต่ว่ามีโปรเจกต์พิเศษไหมอย่างตอนเมื่อคราวที่แล้ว
พูดเล่น
fan con พวกเราก็จะได้เห็น
ครับ ยังไม่มีครับ
ตัดห้อยเหรอ
ก็อาจจะยังไม่มีแต่ว่าเชื่อว่าถ้ามีเหตุการณ์หรือว่ามีอะไรที่เหมาะสม แล้วก็มีคนที่เห็นศักยภาพในตัวพวกเราอยากจะลงทุนก็สามารถลงได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลย
ขายงานเลย
ขายเลยเหรอ
เรียกว่ารอรับทุกโอกาส
ใช่
อย่างเช่นวันนี้ก็เป็นโอกาสดีๆใช่ไหมล่ะวันนี้ยังเกิดขึ้นได้เลยอนาคตก็ต้องเกิดขึ้นได้
โอ้ยโอ้ยไอ้นี้แบบเปิดโอ้ยไอ้นี้เปิดแบบ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดโอกาสแล้ว
วันนี้คือ superior มากๆ เพราะว่าทำให้พวกเรามารวมกันได้ แต่ว่าถ้ารอบต่อไปอาจจะไม่ต้องรวมคือ เอ้ย จ้างเราไปร้องเพลงด้วยการออกซิงเกิลใหม่นี่ก็สามารถทำได้
เฮ้ย ก็จริง แต่จริงๆ วันนี้ต้องขอบคุณทางไอคอนสยามมากๆ ขอบคุณมากๆ เลยที่แบบเชิญพวกเราแบบให้เราได้มาขึ้น stage ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
ต้องครับผมถูกต้องครับ
และเป็นเวทียิ่งใหญ่ด้วย
ยิ่งใหญ่ด้วย
มาก
สิ้นท้ายปีส่งท้ายปี
แต่ชอบนะผมแจ็คฟอส ส่วนพี่เป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ ไอมอนเป็นยักษ์
บอลเป็นยักษ์เหรอ
คือแต่ชุดที่มาก็ไม่ธรรมดานะคะ
อ๋อ
ยังไงล่ะ
จัด
วันนี้เป็นธีมอะไร
รีวิวหน่อยคนละชุดเริ่มจากพี่อู๋เลย
วันนี้เป็นธีม
คนขับรถม้า
ธีมพระมหาเทสมี
พระมหาเทสมี
พระมหาเทสมี
เรารู้สึกว่าการกลับมาก็อยากเป็นแบบสมเกียรตินิดนึง ดูเป็นองครักษ์
เป็นองครักษ์
ปะวะ ไม่รู้อะ
ไม่เขาต้องเรียกว่าเป็นเจ้าชายทั้งห้า
เจ้าชายทั้งห้า
เจ้า
ชายต่างๆใช่
ใช่
เจ้าชายทั้งห้า
ร้อน
มาเสิร์ฟเจ้าหญิงชีแสง
จัดเต็มเพื่อไอคอนสยาม
ใช่
เขาไปได้ว่ะไดมอนด์ชอบอะ
อะไรอะ
แต่มันชอบโตแล้วเดี๋ยวนี้อายุ 20 แล้ว
ทำอะไรก็ทำแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่
เมื่อก่อนก็ทำอยู่
ทำอะไรหรอ
เราเป็น prince ทั้งห้า
สนุกครับผม
อ่ะก็รอดูบนเวทีนะคะ
ครับผมได้เลยครับผม
แฟนๆอวยพรปีใหม่แฟนๆ
ปีใหม่
ได้เชิญเลย
คุณโนมอนจากเล็กเลี้ยงโตเลย
ไป
ผมก็ปีใหม่แล้วนะครับ ปี 2026 นี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ เจอแต่สิ่งใหม่ ๆ นะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีๆนะครับ
เจอสิ่งเก่าๆด้วยได้ไหม
สิ่งเก่าๆ สิ่งเก่าๆ ถ้าดีก็ keep ไว้นะครับถ้าไม่ดีก็ทิ้งไปครับ
ใช่
ครับผม
พี่ไปต่อครับ
ครับผมก็ในปี 2026 นี้ก็ขอให้ทุกคนมีรอยยิ้มในทุกๆวันแล้วกันครับ บางวันมันอาจจะเหนื่อยบ้างท้อบ้าง แต่ว่าอย่างน้อยเฮ้ยพวกเรายังมีโอกาสได้กลับมารวมตัวกันได้เลย อะไรมันก็เกิดขึ้นได้บนโลกใบนี้เพราะฉะนั้นคีปเอาไว้เป็นพลังบวกให้นะครับ
ครับก็ปีใหม่แล้วอยากให้จำปีที่ผ่านมาให้เยอะๆ อะไรที่มันสามารถเก็บมาเป็นบทเรียนได้นะครับ เรียนรู้แล้วก็เติบโตในปีต่อไป ถ้าสมมติว่าเรามัวแต่หวังแต่สิ่งดีๆเราไม่เรียนรู้จากสิ่งแย่ๆเลย ปีต่อไปมันก็อาจจะเหมือนเดิม เหมือนที่มันจะจบใน quote ต่างๆ ว่าปีนี้จะเป็นปีของเราสุดท้ายมันไม่ใช่ปีของเราเพราะเราไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยเพราะฉะนั้นปีหน้าอยากให้ทุกคนได้พัฒนาจากสิ่งที่เราได้เรียนรู้มา ไม่ว่าจะเป็นข้อดีหรือว่าสิ่งที่ล้มเหลวและปีหน้าสักวันหนึ่งจะเป็นปีของเราครับ
ครับผมก็อยากเรื่องสิ่งสำคัญนะครับ ปีหน้าทำอะไรเยอะแยะมากมาย จริง ๆ ที่ผ่านมาก็ทำอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ว่าอยากให้ทุกคนอ่ะอย่าลืมอีกหนึ่งสิ่งก็คือสุขภาพของตัวเอง รักษาสุขภาพร่างกายให้ดีนะครับทำตัวเองให้พร้อมอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีความสุขทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกายนะครับ
อ่ะพี่เจลครับ
ครับผม นอนเยอะๆครับ
อันนี้บอกตัวเอง
บอกทุกคนอยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพตัวเองนั่นแหละผมอยากให้คนพักผ่อนเยอะๆแล้วก็อยากให้ทุกคน
อ่า อืม
อย่างที่เต้าอู่บอกว่าให้ได้เรียนรู้สิ่งเก่าๆที่ผ่านมาด้วยเพราะไม่งั้นเราจะไม่มีทางเติบโตขึ้นได้แน่นอนนะครับผมก็
ใช่ถูกต้อง
ฝากด้วยนะครับผม
อ่ะขออนุญาตพี่อู๋นิดนึงเพราะล่าสุดเห็นว่าเจอ คนปล่อยข้อมูล ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่อู๋
ก็จริงๆมันก็เป็นอะไรที่เราก็งงนะเพราะว่าคือผมอ่ะนั่งคุย อยู่ที่ล็อบบี้ ความโชคดีมากเราเมาส์มอยสัพเพเหระมากเราคุยเรื่องแบบ เฮ้ยเราเอาขับรถไปจอดที่สวนเบญมีมนุษย์ป้ามาไล่เรานู่นนี่นั่น ซึ่งมันแบบมีแต่คำหยาบเต็มหมดซึ่งเรารู้สึกว่าเราเป็นอะไรที่พูดใน public ได้แต่ว่าสิ่งนั้นมันคือแบบตกใจมากที่ เอ้ยทำไมมันถึงมีคนอัดคลิปเสียงนี้ ในที่พื้นที่ส่วนตัวของเราแล้วผมรู้สึกว่า มันอยู่ในจุดที่เกินไปคือต่อให้มีหรือไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นผมสำหรับผมคิดว่ามันไม่ต้องรอให้มันถึงมีความเสียหายคือมันแค่เนี้ยมันเป็นอะไรที่มันแบบ ลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวมากๆแล้วคือ
ส่วนตัว
เราแค่รู้สึกว่าเราฟรีมากกับการใช้ชีวิตเราไม่ได้ใช้ชีวิตแบบระวังตัวเพราะรู้สึกว่าไม่มีอะไรต้องระวังแต่ว่าการทำแบบนี้คือมันเป็นอะไรที่ตั้งใจจงใจแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องแล้วผมรู้สึกว่า มันคงต้องทำอะไรสักอย่างเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้ก็ มีตลอดอย่างเช่นขึ้นเครื่องบินมีมานั่งข้างหลังอัดเสียงเราอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นผมก็พากการ์ตูนใส่ไปไม่รู้ว่าไปใช้อะไรได้บ้าง แต่ว่าก็อยากให้แบบอยากขอบคุณที่รักกันจริงๆแล้วก็แค่ถ้ารักกันจริงๆเรารู้สึกว่าเราควร respect กันผมเองอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้าง respect แฟนคลับมากๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องการอะไรมากมายเลยถ้ารักกันแบบอย่าทำแบบนี้เลยมันกลายเป็น ผมเสียใจนะ ยิ่งรู้ว่าคนที่ทำเป็นแฟนคลับเราอย่างเงี้ยมันกลายเป็นเสียใจมากเลยว่าทำไมทำแบบนี้แบบ ทำไม มันก็ไม่ได้อยากรู้แต่พอมันแล้วมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องที่ควรจะทำด้วย ใช่
ก็เดี๋ยวมีมาตรการ
ครับผมเดี๋ยวรอดูต่อไปครับ
ต่างๆใช่ไหมคะ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะพี่อู
ขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
insert ก่อนลูก insert ก่อน
ลูก
กล้องมีไฟลูกกล้องมีไฟ
ขอท่า LAZ1 ได้ไหม
เออกล้องมีไฟ